เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Yamaha MT-09 SP นะครับ ถือว่าเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ทาง Yamaha และได้ขับประเทศไทยเนี่ยนำมาจำหน่ายในบ้านเรานะครับ กับค่าตัวสนนราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มต้นกันที่ระบบเบรกก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ Brembo 4 pot นะครับ Double Disc นะครับ ซ้ายขวาเลยโช้คอัพด้านหน้านะครับเป็น KYB นะครับ สามารถปรับค่าต่างๆได้นะครับ พร้อมตัวแกนเนี่ย coating สีดำมาด้วยนะครับ ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของโช้คอัพด้านหลังนะครับ เป็นโช้คอัพ Öhlins แบบ sub tank นะครับ พร้อมรีโมทนะครับ สามารถปรับค่าตัวการซับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยได้แบบง่ายๆเลยนะฮะ และนี่ฮะด้านบนนะครับ ในมุมมองของ cockpit มุมมองผู้ขี่นะก็ดูดุดันสไตล์ Naked Bike นะครับ มาชมตัวจริงได้ที่งานมอเตอร์โชว์